Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส
วันนี้ก็เราได้รับเกียรตินะคะจากสภาเอ่อหอนะคะจากทั้งภาคส่วนกลางนะคะภาคใต้นะคะได้ลงมาเอ่อที่จะมีการประชุมนะคะแล้วก็มาพูดถึงนโยบายของหอไทยนะคะว่าจะมีการเอ่อผลักดันหลายๆโครงการนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปมาเลเซียนะคะไปดูการเอ่อกำลังก่อสร้างนะคะรถเร็วรถไฟความเร็วสูงนะคะระหว่างกลันตันไปถึงเอ่อกัวลาลัมเปอร์นะคะก็ถือว่าเป็นที่อึ้งนะคะว่าเขาจะทำได้รวดเร็วมากนะคะเราคิดว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะคงจะได้มีรถไฟความเร็วสูงระหว่างกลันตันไปที่ เค แอล แล้วก็อาจจะมีการโปรแกรมที่จะวางแผนเชื่อมมาเชื่อมมาต่อที่ฝั่งใกล้อำเภอสุไหงโกลกเรานะก็เราคาดหวังเอาไว้นะคะแล้ววันนี้เราก็ได้กลับมาพามาดูเรื่องเกี่ยวกับสินค้าของดีโกลกก็คือวาเลนไทน์พันไม้นะคะก็เรียกว่า เป็นสวนที่ ไม่ธรรมดาสำหรับสุไหงโกลกของเราเองนะคะแล้วก็วันนี้คณะกรรมการก็ได้มาเยี่ยมชมนะคะพร้อมกับเจ้าของสวนก็ได้แนะนำนะคะเรื่องความเป็นมาของสวนวาเลนไทน์พันไม้พร้อมกับมีของที่ระลึกมอบไปให้ด้วยแล้วกันนะคะก็ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะคะหอการค้าภาคใต้นะคะแล้วก็จากส่วนกลางที่ลงพื้นที่เรานะคะเรียกว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนได้เห็นว่าสุไหงโกลกเรา จังหวัดนราธิวาสก็เป็นเมืองที่น่าเข้ามาเยือนนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่กำลังที่จะเดินหน้าเข้าสู่ระบบในการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยีในโอกาสต่อไปค่ะ
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส